ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง CHATMONG ครับ ไม่ได้เจอกันโคตรนานเลยครับทุกคนเป็นอาทิตย์เลยมั้งนี่กับเกม Speed Drifter ซึ่งผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับทุกคนผมขอบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเริ่มเหมือนจะมีงานประจำแล้วนะครับก็ตอนนี้เวลาอัดคลิปนะดูนะจะตีหนึ่งแล้วซึ่งผมเพิ่งทำงานแล้วก็เพิ่งพักผ่อนเสร็จนะครับก็เลยผมคิดว่าเอ้ยน้องๆหลายๆคนน่าจะคิดถึงผมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คือเนี่ยไม่ได้เล่นจนมีเพชรอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น คิดเอาแล้วกัน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับจะมาทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้เว้ยเอาจริงอ่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้อัปเดตเลยดูดิรู้แค่ว่าช่วงนี้นะครับผมทาง Speed Drifter นะครับจะปล่อย skin รถของ แมคคาเรน มาขายเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมก็มีหมดแล้วประเด็นนะวันนี้ก็เลยจะมาเล่นรถที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรถเก่าๆแล้วกันเวลานี้อยากรู้ว่าตึงๆมีหรือเปล่านะครับมีน้องหลายๆคนบอกให้ผมเล่นรถเก่าซึ่งผมขอบอกเลยว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับรถเก่านะครับพวก Revolution อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทำไปแล้วทำเยอะมากเลยเออ ปีสองพันยี่สิบสองจะเล่นรถของปี สองพันยี่สิบป่ะ ปีนี้ปีสองห้าหกห้าเกมนี้มันสามปีแล้วใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นสองห้าหกสอง สองห้าหกสามนะครับมาดูกันว่ารถสามปีสมัยนี้มันจะเล่นได้อยู่หรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าผมไม่ได้ทำคลิปอะไรบ่อยๆขออภัยด้วยแล้วถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมทุกคนนะครับอืม <laughs> ที่มาอัดคลิปเวลานี้ไม่ใช่อะไรนะครับซึ่งผมเพิ่งซื้อโปรแกรมอัดคลิปมาใหม่นะครับเป็นโปรแกรมใน Steam นะครับไม่เขาไม่ได้จ่ายเลยไปพูดชื่อยี่ห้อแล้วกันมันสามารถแบบอัดแล้วก็ แยกส่งแยกเสียงอะไรได้ดีแล้วก็อัดได้สูงสุดประมาณ สองร้อยกว่า frame rate อะโคตรดีเลยเว้ย ซึ่งมันอัดได้หลากหลายกว่า โอ บี เอส มากๆเลยเลยวันนี้จะมาลองใช้โปรแกรมอัดกัน <laughs> อุ้ยมีสาวนาเดียเก้าสิบสี่เดี๋ยวเป็น CHATMONG เก้าสิบสี่ได้ไหมคะพ่อโถ Revolution รถมันเก่ามากเลยนะเว้ยทุกคนตาต่อไปเล่นซาก้าแล้วกันรถตั้งแต่เริ่มเกมอะคิดเอาแล้วกัน มาก่อน Revolution ได้ซ้ำเหมือนผมจะกระซิบพูดตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะครับแฟนผมนอนแล้ว <laughs> ไป โอ้โหดูออกตัวดิ กาไม่ได้เล่นมาหนึ่งอาทิตย์ดูดิโอ้โห แล้วรถของเรานะครับนี่ไงรถของเรา เอ็นแทงมันเก็บยากทุกคน รถเก่าทุกคันผมบอกนะเอ็นแทงเก็บยากมากๆครับผมจะเล่นแบบชิวๆนะไม่ซีเรียสนะครับ ไม่มีหัวร้อนหัวร้อนหรอกผมอะไม่เคยหัวร้อนนะครับตั้งแต่ผมเล่น Speed Drift มา ทุบตรงทุบโต๊ะผมก็ไม่เคย ขอที่หนึ่ง ใครที่ดูผมทุบโต๊ะน่าจะดูผิดช่องนะครับ แต่ผมขอเซงนาเดียก่อนละกันได้ไหม โอ้แต่แบบแค่ดูรูปก็รู้แล้วว่าเซ็กซี่อะครับผม มีเฟซได้ป่ะครับ <laughs> หม้อซะแล้วดิมอสเราหม้ออย่างเดียวอะเออ Speed Drift มันไม่ได้อัปเดตมาเป็นเดือนเลยนะเว้ยทุกคนผมงงมากเลยว่าเขาหายไปไหนหมด อย่าถอนลิขสิทธิ์จากอันนี้ก็พอจากเขาเรียกอะไรนะจากประเทศไทยก็พอครับผมอุ้ย ชน เฮ้ยไม่ ไม่ ขอที่เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอชนะนาเดีย แต่ถ้านาเดียอยากอยู่ที่สามเดี๋ยวผมให้อยู่ที่สามก็ได้ครับแค่นั้นแหละนะครับนาเดียอุ้ยโอ้โห นี่ฉันไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ฝีมือฉันกากเจย <laughs> จังเลยพูดผิดพูดถูก เฮ้ยโอ้โหเหินไปแล้วทำไงดีเนี่ย รอก่อนรอก่อนโอ้โห ผมที่รองสุดท้าย เป็นไปได้ไง ไอ้ฉันวง อี ซี ยู ไม่เคยใช้ โอ้โหนาเดียขอได้ปะขอได้ปะขอได้ปะ โอ้โห อี ซี ยู ผมโอ้โหโดนแซง อี ซี ยู ไม่ได้ใช้เลยครับอันสุดท้ายที่รองสุดท้ายเป็นไง Revolution เป็นยังไงครับ อยากให้ผมเล่นมากๆมันก็จะ ประมาณนี้แหละ ดูดินาเดียโอ้โห โอ้โห บอทที่หนึ่ง ตาที่สองของเรานะครับขออนุญาตเลือกรถก่อนแล้วกันนะไม่รู้เจ้าคันไหนดีวะรถตั้งแต่สามปีที่แล้วหรอ อืมสามปีที่แล้วนะครับน่าจะเป็นนี่แหละครับตระกูลนี้เลยนะ ซาก้า Black Lightning Red Phantom อะไรเนี่ยผมขอเป็นซาก้าแล้วกันสีดำโดดี ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าชีวิตรอดได้หรือเปล่า หาเทคนิคจากช่องนี้ไม่ได้เลยแต่ก็มีน้องคอมเมนต์ล่าสุดคลิปล่าสุดมันจะมีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่มอสช่วยสอนเทคนิคทุก drift หน่อยนะครับคือผมเห็นทุกคอมเมนต์นะเว้ยแต่คือ เอาจริงป่ะผมยังทำไม่ได้ทุกเทคนิคเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงวะผมก็อยากสอนน้องแกนะประเด็นน่ะ มาครับผมซึ่งตอนนี้ผมเล่น unrank นะครับทุกคนเพราะว่าผมหาห้องมาเกือบครึ่งชั่วโมงไม่เจอเลยครับ ดูดิ และในขนาดใน unrank ยังมีรถโหดๆอ่ะดูดิมีมอไซค์แต่จะสตาก้าฮัลโหล ไป เฮ้ย เฮ้ยคันนี้ drift ง่ายว่ะเฮ้ยโอ้ยคันนี้คันนี้ค่า drift เยอะโอ้โหค่า drift เยอะ เป็นไงอะค่า drift เยอะโอ้โห ซาก้าอุ้ยเอาจริงรถ ปีก่อนก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยยังสวยอยู่เลยว่ะ โอ้โหน้องโอ้โหเลี้ยงบูได้ป่ะโอ้ไม่ได้แล้ว ไอ้ฉันมงเลี้ยงบูไม่ได้แล้วไปครับผมขออนุญาตแซงเมตาดับหนึ่งหน่อย ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะตานี้ที่หนึ่งอ่ะเฮ้ยขอที่หนึ่งได้เปล่า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวย โอ้โห เบรกก่อนเลย ไปละจ้า อย่าแซงฉันขอเลี้ยงบูธหน่อย เอ้ยแต่เบรกอือ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นี่ฉันไม่รอดเลยเหรอ มันอยู่ที่รถหรืออยู่ที่คนครับเนี่ย แต่ผมก็เอาคาร์ด B ไต่ขึ้นแรงโนวายังได้เลยนะครับตาเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ตานี้คลิปก่อนๆอ่ะที่เพิ่งลงไปอะครับ โอ้โหไม่ไหวว่ะไอฉันมงไอฉันมงสวยไอฉันมงเอ้ยไอฉันมงเลี้ยงบูธไม่ติด รอก่อนทุกคน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป โอ้โหรอดไหมเนี่ยมอส โอ้โหไม่รอดว่ะ เราต้องขอขึ้นที่สามได้ไหมอือซาก้า ซาก้าฉัน ซี ดับเบิลยู ไปเลยครับ น่าจะได้นะตอนนี้เลี้ยงบูธอ่ะเออเลี้ยงบูธชิวๆไป เอ้ยผมว่าผมมีสิทธิ์ได้ที่สองที่สามอ่ะเอ้ยมันชนสวย สวยครับอุ้ยเขาอีมี อี ซี ยู เขา อี ซี ยู โอ้โห ผมลืมไป S Skywalker นะครับ ไม่ว่าเราจะกด ในโตยังไงเราก็ได้เป็นความเร็วสูงสุดอยู่ดีก็คือ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซึ่งผมที่สี่อีกแล้ว เออ ทำยังไงครับเนี่ย ตาที่สามกันดีกว่าครับเราจะใช้รถเป็นเอ่อ จริงๆผมก็อยากเล่นรถแบบ meta ตอนนี้นะเว้ยแต่แบบไม่ไหววะ เราทำคอนเทนต์แบบนี้เราต้องเอารถเก่าๆ Inferno Warrior น่าจะได้อยู่นะ ตาที่สามของเราเป็นด่าน Winter Ancient ครับ โอ้โห S Skywalker สองคัน สามคัน แต่ของผมเป็น Inferno Warrior หรือเปล่าวะ ใช่ Warrior ไหม Inferno เฉยๆหรือเปล่าผมจำชื่อรถไม่ได้เหมือนกันนะ ใครรู้ชื่อรถก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> คอมเมนต์มาเลยแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึงหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งหมื่นนะขอแค่หนึ่งพันพอได้ไหมเดี๋ยวนี้หนึ่งพันก็ไม่ถึงแล้วครับแค่หนึ่งร้อยก็จะยากแล้วช่องผมอะ ไป ขอที่หนึ่งได้ไหมอ่ะถ้าผมได้ที่หนึ่งตอนนี้กดไลค์ให้ผมได้ไหมล่ะอ่ะนะครับทุกคน คอมเมนต์ด้วยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมคอมเมนต์หน่อยอะไรก็ได้ครับผมขอแค่ตอนนี้ผมได้ที่หนึ่งผมจะที่หนึ่งให้ทุกคนให้ได้ ผมขอแค่ที่หนึ่งเอ้ยผมขอแค่คอมเมนต์กับกดไลค์ แค่นั้นเลย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ทุกคนให้ได้ครับไปเลี้ยงบูธไปสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสวยเฮ้ย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สวยครับอุ้ย อี ซี ยู ลืมกด โอ้ อี ซี ยู ลืมกดกดตรงนี้แล้วกัน ได้อยู่นะได้อยู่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 ไปว่าอะไรได้อยู่ไปว่าอะไรได้อยู่ก็ไปว่าได้อยู่สิมอส ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปอืมดีฟไหล โอ้โห โอ้โห อย่าอย่านะอย่านะ มันเล่นยากจริงทุกคน เอส Skywalker มันแรงจัดทุกคน ซี ดับเบิลยู โอ้โหดีฟ เดี๋ยวตาหน้าผมเล่นรถที่ผมถนัดปะล่ะเออเอาปะล่ะจะเอาที่หนึ่งให้ดูอ่ะไม่ได้ที่หนึ่งผมให้เหยียบเลย เออไม่ที่หนึ่งไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องคอมเมนต์ให้ผมแต่ถ้าผมได้ที่หนึ่งกดไลค์คอมเมนต์ให้ผมด้วยโอเคปะตามนั้นเลยครับทุกคน ถือว่าเราตกลงกันแล้วนะถึงแม้ว่าผมจะไม่รู้ว่าทุกคนพูดว่าอะไรก็ตาม ซี ดับเบิลยู พุ่งไปครับโอ้โหพุ่ง โอ้ ไม่อือหือชนอีกแล้ว ไม่ได้เล่นมาหนึ่งอาทิตย์จริงๆทุกคน โอ้ทำไมผมติดพูดทุกคนยังไง นะครับน้องๆหนูๆ everybody fucking job ทุกคนทุกคนอีกแล้ว ไม่ได้อัดคลิปนานลิ้นก็จะพันๆหน่อยนะเลยแบบไม่รู้ว่าสมควรพูดว่าอะไรดี ที่สองครับ ผมไม่ไหวแล้วมาตานี้ผมขอแค่ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจผมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์มาพี่มอสหล่ออะไรก็ได้มา ตานี้ผมจะเอารถที่ผมคิดว่าน่าจะชนะแล้วกันผมไม่ไหวแล้วผมขอรถที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ Nether King Hades รถอันดับเจ็ดของเซิร์ฟไทยเรานะครับตานี้ไอ้มอสต้องเฉิดฉายต้องให้ได้ที่หนึ่งโอ้โหมาเร็วซะด้วยตานี้โดดเร็วสยามสยองสาหนึ่งพุ่งกูด กูเฉยโอ้โหทำไงเนี่ย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไป ที่หนึ่งให้ได้ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เล่นนานฝีมือเราก็จะตก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อื้อหือดูรถมันพุ่งดูซะก่อนว่าคาร์ดแต่ละคาร์ดมันต่างกันยังไงของช่วงชั้นปีดูแล้วกันว่าความแรงมันแรงแค่ไหน อือหือแรงจัดแรงจัดรัสเซีย meta อันดับหนึ่งขอแซงหน่อยแล้วกันนะครับ meta อันดับหนึ่งอ๋อไอ้หนุ่ม meta อันดับหนึ่งอ๋อ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเลยครับผม Heavy Brake Over Deep ครับผมไปแล้วจ้า นี่เหยียบแท่นไม่เป็นไร รถคันนี้เราค่อนข้างจะ โอ พี นิดนึงนะครับ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเราแทบไม่ต้องกดเขาเลยนะไม่ต้อง drift เก็บเป็นแทงให้มันเต็มเพราะมันเต็มให้อยู่แล้ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดูดิความโกงของมัน นี่สีภาษาแต่ในโตเป็นไง แต่นี้ต้องเก็บ โอ้ยโอ้ยเป๋เป๋เป๋โอ้ยโอ้ยที่สองที่สองจี้ตูดผมมา ที่สองจี้ตูดผมขออนุญาตแซง ไม่นะ Speed Drift ใครรู้ข่าวอะไรเกี่ยวกับการอัปเดตช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันรู้แค่ว่าไอ้คาร์ทีนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่มานะ น่าจะอีกสักครู่หนึ่งเลยอ่ะกว่าจะมาผมก็อยากให้มาเร็วเหมือนกันเพราะผมก็อยากรีวิวแล้วด้วย อุ้ยอุ้ยนิ้วผมไปโดน อี ซี ยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ที่สองจี้ตูดมาแล้ว เราสัญญากันแล้วนะครับถ้าผมไปที่หนึ่งต้องคอมเมนต์กดไลค์ให้ผม ไป ไปไป อย่าอย่านะไอ้หนุ่มพี่ขอพี่ขอเหวะ พี่ขอเหวะนม พี่ขอเหวะนมโอ้โห ผมทำภารกิจไม่สำเร็จครับ โอ้ เอาเป็นว่ายังไงก็คอมเมนต์กดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการฝึกเอาที่หนึ่งต่อไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาล้างแค้นโดยการเอารถ เก่าๆคาร์ดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมาที่หนึ่งให้ได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอืม